ไม่
มันสุ่มไม่ใช่หรอ มันไม่ได้ดูคนใกล้นะ
ใช่ไง
ก็บอกว่าซุ่มสุ่มบอกนานแล้ว
ก็บอกว่าสุ่ม
แล้วมันก็ยังจะมันก็เลิกพูดได้แล้วทั้งนั้นอ่ะ มันกดขู่ยัง
ไม่รู้มัน
สุดแล้ว
เตรียมบล็อก
สามซับ
มันถ้าไม่ขู่ตั้งแต่ไอ้ท่าหน้าหลังนี่มีคนโดนแดกมาแล้ว
ผมกำลังจะกำลังจะปล่อยมือแล้ว
เตรียมหันหลัง
ไม่รี skill นะเก็บไว้รีชุบ
หันหลัง
ชอบความ
โอ้ชิบหายแล้ว
เตรียมบล็อก
ตีกันแรงๆตีกันแรงๆฮะโหไม่รีก็ทัน
เฮียที่กูไม่ได้กดต้านทานนี่หว่า
ถอยเลย <laughs> ถอยเลยไม่อยู่ด้วยนะ
เตรียมตรงนี้
ครับ มันส่งมาให้ผมแล้วพี่
เอาไงดี
พามาเลย
พอพาไปตรงนั้น
ไม่เป็นไรพี่ ถ้ามันโดนแป๊บเดียว
เอาแล้วแป๊บเดียวได้อยู่นะ มันจะได้แบบฉีกมา
ดอกตรงไอ้บอส
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เผาให้แล้ว
หันหลังนะครับ
ต้องรับมัน ล็อก
เอาเอา
แปดสิบ องพัก ค้างบอก
หลังบล็อก
เอฟ
เอฟออกได้เลยนะเอฟ
ไปชุดบอสกันนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวมันหมดพอดี ดอกตรงกลางอันหนึ่ง
เตรียมบล็อก เตรียมหันหลัง หันหลัง เจ็ดเอ็ดแล้วนะ
เอ่อ
ไม่ทันแล้ว
อ่าไม่ทันแล้ว
ช่างมันสองดอกสองดอกไม่สามดอกไม่เป็นไร
พุ่งแล้วปั่น น็อก
น็อกน็อก
มันดอกมันอยู่ใกล้กันพี่บอสเยื้องหลบนะ ไม่ไม่เอาไม่เอาผีนะ
อ๋อไม่เอาผีอ๋อไม่ชอบผี
เจอกันที่อันตรงกลางอันที่ไม่สองดอกก่อนแล้วกัน
ครับ อันนี้ก่อนเนาะ เอาก็มาแล้วก็มีตรงสองอีกอันหนึ่งพี่ โอเคหมดละ
ห้าฮิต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 
ยังมีเหรอ
หมดแล้วครับ
มีเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ ตีได้เลยนะมันหกสิบกว่าแล้วเตรียมบล็อกเตรียมบล็อก
หน้าหลัง
บล็อก โอเคเราไปปกติแล้ว เตรียมหันหลัง
เตรียมหันหลังนะครับ
หันหลัง
ไป
พุ่งเข้าไป
เสร็จแล้วนะ
น็อก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็น demon อยู่
หกสิบแล้ว
เดี๋ยวฟูฟักครับ
เตรียมตัวนะครับ
ลุกขึ้นมาปุ่มฟัก
ไหนใครได้
ทนไฟ F เอาเลย
อ่ะ
F
เอฟไอ
ได้ แพลวแพลวระวังนะ
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าเพิ่งรีบเข้ากันนะดูคนได้มาร์ค แพลวแพลวแพลวเดินไปทำไมเดี๋ยวโดนระเบิด
ไม่ตรงนั้นอยู่ตรงเพื่อนกลัวมันโดนเพื่อน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นะแม่
หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
เตรียมบล็อก
อ้าวดอกโตเฉย
ดอกสองหนึ่งอันนะ
เฮ้ยพี่เอฟพี่เอา
บล็อกไม่เป็นไร
ตกใจเลย ตกใจจริงนะ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
วิ่งเข้ามาเฉยเลย
เตรียมหันหลัง
ใจเย็นสาวน้อย
ใจหายเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เตรียมหันหลัง
โอเค
หันหลังเต็มหันหลัง
ใจเย็นใจเย็น
แพลวบัฟหมดแล้วแพลว
หันหลัง
<laughs> ไปไหนก็ไป
ขาตายแล้วเลยกัน
เตรียมน็อกนะ
ห้าสองแล้วหยุดไหมหรือตีเลย
หยุด
หยุดครับ
น็อก
หยุดนะ
อ่าโอเคเยียรันเบอร์ไปแล้วกู
มีดอกสองอันหนึ่งตรงประมาณหกไม่ไกลมาก
โอเคเจอที่ดอกสองเลยเป้
ครับ
ได้ไปยังหรือยังไง
อย่าพึ่งครับ
อย่าเพิ่งดีกว่าให้ขอให้ตัดดอกสองก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวพึ่งนะ อ่า อ่าโอเค
โอเคตีได้เลย
ตีได้เลย
ตีได้เลยครับ
ตีได้เลยนะตีได้เลยโอเค
ระวังฟูมไอ้ฟูฟักนะครับที่มีดอก
มีดอกตรงไหนครับใครเห็นก็บอกหน่อยนะโอ
หมด
ไม่มีแล้ว
เคหมดละ
แล้วหมดแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วฟ
กลุ่มูฟักกลาง
ฟักครับ
ระวังตรงตานะ
หน้าหลัง
ดวงตาดวงตาพี่หนุ่มโอเค
รู้แล้ว
บอกเฉย
อยากได้อยู่
มึงอย่าตะโกนสวนดิ
อย่าอย่าพูดได้ไหมมัน
อย่าอย่าอย่าพูดพูดอะไรเยอะพูดอะไรเยอะ
อ่า
ๆขอให้อยู่หน่อย
มึงอย่าดูดกูสิกูจะตาย
อดทน
เตรียมหันหลังนะ
อยู่ให้
หันหลังนะ
เย่
อุ้ยกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนเอฟ
จะวิ่งมาจากดง
โอเคหมดละ
โอเคหายละหมดละ
โอ้เดมอนอยู่หมด ไหว
สี่สิบน้องดาวแล้วก็ฟูฟ้า
น้องดาวน้องดาวน้องดาว
ดาวครับน็อกดาว
แล้วกูฟังนะกูฟักดูดอกดีๆนะ
น็อกดาวน์ดอกสองตรงกลาง ดอกสองมีตรงสี่นาฬิกาหนึ่งอัน
โดนล็อกขานะโดนล็อกขาออก
ไม่ไกลมาก
อ่าดูล็อกขาด้วยไอ้เหี้ยคำ
ไปโดนล็อกขา
ถอยไปถอยไปทุกคนถอยออกมาครับทุกคนถอยออกมา
นี้กูไม่ชอบเลย
เลยโดนไปด้วยเลย
แค่นั้นแหละ
บล็อกบล็อกบล็อก
แล้วพี่นุ้ไปทำอะไร
กูโดนล็อกขาเดิน
มัน
ส
หน้าหลัง
ได้โดน
ตันผีโอเคเรียบร้อย
ให้หนูโดน
มึงก็ไปรีบไป set position ด้วย
เตรียมหันหลังโอเคโดน
มามา
ปกติแล้วเตรียมหันหลัง
โดนมานี่
แม่งตัวแตกหันหลังครับ
เร็วๆหันหลังด้วย
หันหลัง
ได้ยัง กู
อย่ายืนตรงหกสีโดม เฮ้ยเห็นผีป่ะนะเดินตามผีได้อย่างนั้นอ่ะ
เกือบแล้วผีแม่งออกไปดิ ผีน้อย
มีมีดอกตรงผมมาพี่มาหาหน่อย
ออกไปพี่ดับออกไปพี่ดับออกไป
โอเคครับหมดละ
ห้าฮิต
คงไม่แล้วนะ
โอเคเหลือแค่ผี
น็อกดาวน์ครับ อ่าเคลียร์ผีด้วยนะครับ
ใคร ก็ได้มาช่วยตีทางผมหน่อย
หน้าหลัง
จะรอดูโดนัท
หน้าหลัง
เตรียมบล็อก เตรียมบล็อก
ช่วยตีเดมอนหน่อยครับ
เตรียมหันหลัง
สามสิบสองแล้วนะ
หันหลังหันหลัง
หันหลังครับ ขอดูดเลือดหน่อยนะกรุ๊ปเนี่ยขอบคุณครับ
น็อก
สามเอ็ดแล้วว่าไงสามเอ็ดแล้วว่าไง
ไม่ต้องไม่ต้องมันตีไปเลยเป็น demon อยู่
เอฟไปเลย
ถ้ามี demon อยู่ตีไปเลย
มีดอกอยู่ตรงกลางดอกหนึ่ง
พอแล้ว โฟมฟักแล้วก็ขัด
จะมีดอกสองตรงสิบสองนอ
โฟมฟัก
ดอกสองสิบสอง ดอกเดียว
น็อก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  พี่ดับเอียงหน่อยผมเอียงไอ้หน้าหลังเอียงหน่อยนะ พี่ดับระวังหน้าหลังนะมันไปทางพี่นะ
แกะ
ไอ้เนี่ยเพราะไม่รู้ว่ามัน มันหันหลังไม่ได้ให้มัน
โอ้ ฮิวช่วยพี่กัน
เตรียมมาหลังนะครับ จะให้หยุดตีตอนไหนบอกนะดับ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องหยุด
หยุด
ตีไปเลย พี่ดับไปได้เลยไม่มี โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาอันใกล้คนหนึ่ง
เรายัด เลยใช่ไหมหรือยังไง
ยัดไปเลยยัดไปเลย
ยัดไปเลยครับ
ยัดเลยยัดเลย
ขาด
มีดอกสองอยู่ข้างบอส
เออมีดอกสองอยู่ข้างบอสนะ
ตรงแทง
ช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ demon สองมาจัดการ ตอนหนุ่มยี่สิบ demon สองฝากจัดการดอกสองตรงแทงด้วยนะ
มันน่าจะกลายเป็นผีจะช่างมันไปเลยก็ได้พี่
น้องดาวน้องดาว งั้นเอาแบบเอาแบบเป็นไอ้นั้นไปเลยนะ
ยัดเลยนะยัดลงไปเลย
โอเค ชุดสองเตรียม
เตรียมโดดนะครับ
ชุดสองเตรียม
โดดครับ
ผมไปอันล่างครับ ตัดดอกนะ
เตรียมบล็อก
ตัดดอกเจอกัน
เตรียมบล็อกบล็อกก่อนนะบล็อก
โดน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 ล็อก
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆหันหลังครับ
ๆหันหลัง
ผมล่อไฟเอง ได้ไหมโอเค
ได้ตัดแล้วตัดแล้ว
โอเคตัดแล้วก็เผาเลยครับ
หลังล่อไฟก็ต้องเข้าไปใช่ไหม
ด้านหลังด้วยครับ
โดนัทโดนัทล่อเลยเอฟเข้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องรอโดนัทแป๊บนึงเป้ทนไว้ก่อน
ทนอยู่
ไอ้เหี้ยมึงจะฆ่าทุกคนได้ไง
งานดีงานดี เผาดอกเลยครับเผาดอกเห็นดอกไหมเดมอนโอเค
เผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว
น็อกดาวน์ครับน็อกดาวน์สตาร์ทเออเออ
บอสสั่งผิดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เผาดอกเผาดอกมีเดมอนเยอะ
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูดูคอมโบแล้ว
เดี๋ยวมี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 
ทั้งหน่อยทั้งหน่อยทั้งหน่อยสวยสวยสวย
บล็อก
หันหลังหันหลัง
หันหลัง
หลับออกไปพี่ดับอย่ามาใกล้ผมนะ
พี่โทษจะอยู่หน้าผม
คนหลุมนี้เปิดคนแน่นอนโนหลุมนี้
โนโนโนย้ายกูเร็ว
ชุบชุบได้ไหมครับ
รอก่อนรอก่อนรอนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกนะอย่าเพิ่งลุกนะหายแล้ว
เอาเอาทุบดึงเลย
ฮิตให้
หลังโดนัทก่อน
สวยสวยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวกูน่าจะตายปะ
ด้านหลัง
เตรียมบล็อกเตรียมบล็อก
บล็อกครับ
บล็อก
บล็อก
หันหลังนะใครใครที่ลุกขึ้นมาหันหลังเราหัน
หลังครับหันหลังครับ
มาร์คไฟอยากอยู่
พ่นไฟพ่นไฟ
พี่โทษจะอยู่หน้าผม
อ่าพี่เอฟเตรียมครับ
เอฟเตรียมต่อ
ดูดเลือดได้เลยครับดูดเลือดได้เลย
ดูได้นะ
ดูดได้เลย
ดอกไม้ลงรวยครับ
ชุดสองเข้าครับ
เข้าทางนี้
สตัน
ทางนี้
สตันจ้า
เข้าแล้ว
ช่างแม่งยิงอะไร
ฝั่งไม่มีคนเข้าครับอีกฝั่งไม่มีคนเข้า
โอ้
ข้างหลังเข้าหน่อย
เข้ามาเข้ามามันตายตายสวย
ช่างแม่ง
แล้วตายแล้วมั่ง
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้ฝั่ง
แรงสิบสิบรอบรัวๆ